เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถือเป็นฤกษ์ดี ฤกษ์ขึ้นอาคารเรียนใหม่ อาคารฉัตรบงกช โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชนทั้ง 3 ชุมชน ซึ่งเป็นเขตบริการของโรงเรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และลูกๆ นักเรียน มีการตักบาตร ทำบุญ ถวายภัตตาหาร แก่พระภิกษุสงฆ์ โดยได้รับเกียรติจากนายบุญยิ้ม พลเมือง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายอาคารเรียนค่ะ และได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าได้เจิมป้าย ซึ่งเป็นชื่อของอาคารเรียนของเราด้วยค่ะ และด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทำให้งานบุญส่งท้ายปีของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ปีนี้ไม่ลืมบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน ให้คุ้มครองทุกคนในองค์กร ให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง มีกำลังสติปัญญา พัฒนาสถานที่แห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ